My Hero Ultra Rumble สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้โทกะจะพาทุกคนไปตะลุมบอลกับเหล่าฮีโร่กัน มาดูกันว่าโทกะจังคนนี้จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะ เลือดจ๋าเลือดอะเลือดจ๋าเลือดอยากกินเลือดจัง ดูเหมือนที่เราจะมีบาโคโคคงกับชีแมนเทิร์ดคง
行きますよ。
อีกกี่มาเสียอุ้ยแบบนี้ผมไม่เคยเล่นเลยอ่ะ ตามเพื่อนมาแล้วกันเนาะ เหมือนข้างๆเราจะไม่มีคนเลย มีสิ่งนั้นเขาเรียกว่า free farm
よろしくです。
อร่อยแน่ๆ เปิดก่อนเลยจ้า เราต้องหา skill สีม่วงเนาะเพื่ออัพมาอัปเกรดตัวเองเนาะ ปึ๊บ ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหหยิบไม่ทันไปนี่ไง อุ้ยตรงนี้มีคนด้วย แอบหยอดไปกันแอบหยอดไปกันเราจะอัพที่เน้นที่ skill ตีธรรมดาแล้วกันเนาะเพราะว่ามันแบบปืนกลดีอ่ะ แล้วน่าเป็นตัวละครที่ตีเร็วที่สุดในเกมแล้ว อุ้ยเหมือนเพื่อนจะบวกหรือเปล่า อุ้ย
全員セーフエリアに入っているから大丈夫です。
ยาจะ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  เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกินยาก่อน ยังไม่ได้เพิ่มเกาะเลย
いけます。
ระหว่างนี้ก็แยกตัวไปฟาร์มนะทุกคน ชึบ กระโดดเพื่อให้เคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว วิ่งหา skill เก็บก่อน เหมือนเพื่อนจะเจอ skill ของเราด้วย อืมกล่องทอง เดี๋ยวฉันไปพวกเดี๋ยวฉันไป เก็บแม่งให้หมดเลย เออรู้แล้วอะไรรักษาแล้ว รำคาญแล้วเนาะ นี่ item อยู่นี่ครับ โอ้ยเต็มเลย โอ้ยอุ้ยเลยเลเวล skill level skill หนึ่งเราตันเลยอ่ะพวก ขอบคุณมากนะที่มันชอชงเออเอาไหม item มันเนี่ยสิ ปีนขึ้นได้ไหมอ่ะ อืมนี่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 เป็นไงโอ้โหย ระดับเทพเนาะ ธรรมดาที่ไหนเนาะ เสียงไม่มีคนกำลังวิ่งมาเนาะ ปึ๊บ แล้วอัพเป็น skill E ตามแล้วกันเราจะได้แปลงร่างเป็นคนอื่นนานๆเนาะ วิตรงนั้นจะมี airdrop ด้วยอ่ะ วิ
私、
คนเต็มเลย
ここに行きたいです。串刺しです。
เห็นแล้วนะเห็นแล้วเห็นแล้วเรากำลังไป อยู่ไหนกันนะ เฮ้ยเพื่อนบอกแล้วเหรอ เมาส์เลดี้ ว้ายเมาส์เลดี้ ดูดเลือด ว้า
気をつけてください。
ใจเย็นไหมใจเย็น หนีก่อนละ เราสามารถแปลงร่างเป็นเมาส์เลดี้ได้แต่เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อน ผมได้แอบเก็บเหรียญเมาส์เลดี้มาไว้ในครอบครองแล้วเนาะ อยู่ไหนอะฝั่งนู้นเหรอ อ่าเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงนี่ไง นี่นี่ก่อแตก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  ใกล้แล้วใกล้มองแล้ว
百発百中。串刺しです。投げ放題。
มีดโกนมหาภัย แฝงร่าง
まだです。
อาจารย์ขยายร่าง เอ็ดโอชนะ นี่ก็อยู่นี่สินะอยู่นี่อยู่นี่สินะอยู่นี่สินะ ไปไหน อ้อมไปแล้วมันอ้อมไปแล้วพวกเข้าไปข้างในแล้ว อือ ทางนี้ อือ โอ้ยโอ้ยเราจะตายเราจะตาย โอ้ย อ่ะ กินก่อนกินก่อน ปั๊มให้เพื่อนปั๊มให้เพื่อนอุ้ย อุ้ย มันตามมาซ้ำอ่ะ เพื่อน เพื่อนจ๋า โอกาสตายนะจ๊ะ เอาล่ะแก้ตัวใหม่ เราเมื่อกี้มันมันแค่ซ้อมมันแค่ซ้อมเฉยๆเนาะ ทีมเราจะมีกระผมโทกะผู้นำทีมสุดโหด ไปที่ อาจารย์ ไงขอโม้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ สวัสดีชื่อคุคุง อยู่ไหนนะเห็นอยู่แถวนี้เนาะ อิซึคุคุง
これでいけます。
เมื่อกี้เราเห็นอิซึคุคุงลงใกล้กับเราด้วยเนาะ โดนแน่อิซึคุคุง อยู่นั่นเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอฟาร์มก่อน เฮ้ยกระเป๋า เกาะเล็กอุ้ยตรงนี้มีคน
私、こ
ซีเมนโทส
私、ここに行きたいです。
แอบเก็บของก่อน เหมือนเพื่อนเราจะยังไม่เห็นเนาะ อุ้ยเพื่อนเราโดนยิงเหรอ ไม่ใช่มัน skill ของโมโมฝั่งเราเฮ้ยไม่ใช่นี่เพื่อนเราเลือดลด เกิดอะไรขึ้นเนาะเพื่อนอุ้ย เดคุอิซุคุคุง อือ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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามมา
避けれないよ。
กันไกลมหาภัย เพื่อนโดนเพื่อนโดนยับเลย ทำไงดีอะ ซีเมนโทส แปลงร่างเป็นอิซึคุคุง แซลินิน อืออือตายตาย ตายหนึ่ง อืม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  เรียบร้อย เดี๋ยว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  เก็บ item ก่อนเดี๋ยวอุ้ย
攻撃です。気をつけてください。
ปึ๊บ ลูกถีบมหาการ อุ้ยพัดเอาซ่าพัดเอาซ่าแล้ว อือ ถอยก่อนถอยก่อน กลับล่าง ไป กินยา ดุบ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  โอเค เลือดเต็ม บูต่อบูต่ออยู่ไหนวะ มันยังมีซีเมนโทสอยู่อีกคนนึงใช่ไหม แอบไว้ไหนแล้วนอ วินี่ไงเสียงก็แตกครั้งนี้ น่าอยู่แถวนี้เพื่อนกำลังบวกกับมันอยู่ ร่างนี้เราปั๊มเลือดก่อน วิ เสียงอะไรอ่ะ มีคนอยู่ในนี้ ตรงนี้เสียงกระโดดเมื่อกี้
回復します。
เอาไปลงกับเพื่อนก่อนดีกว่า นี่มันอยู่ไหนเอ้ยนี่ไงนี่ไง
私、ここに行きたいです。
อืม คิดว่าแกจะรอดพ้นสายตาฉันไม่ได้หนอ อุ๊ยเอาไม้โดนเหรอ เอาไม้ เอาไม้เรามาแล้วเนาะ ไปเก็บของ นี่ไง อืออือ อุ้ยโอ้โหเพื่อนตายเลยอ่ะ
ああ。
อืม ไปไหนแล้ววะ
完璧です。どう？
อ่าไม่เจออ่ะ
これでいけます。怖い、逃がしません。
ไอ้นี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ น้องไฟเออร์ แปลงร่าง โอ้ยอะไรอ่ะทำไมเรามี skill แปลกๆด้วยอ่ะ Smash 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 ไว้ อาจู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  อาจู ย่า ตายแล้วเอือก เล่นไม่เป็น เราเล่นตัวใหม่ไม่เป็นนอ โอ้ชุบแล้ว แบ่งยาไว้ให้ด้วย
ありがとう。
ต้องเก็บ skill ใหม่หมดเลย ไม่กอด ขอบคุณนะโมโมจัง ตัวต่างจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยเนาะแต่ skill เราเบามากเลยอะแต่เราน่าจะยังอาศัย การดูดเลือดคนอื่นมาเล่นแทน เนี่ยมันตัวพวกนั้นผมเล่นไม่เป็นน่ะทำไงดี ต้องไปแอบดูดเลือดมาก่อน ชุบ โดนไหม เฮ้ยเขาจะน็อกไปแล้ว ขอดูดเลือดหน่อยอือ งา หุ้ย โมโมเรามาช่วยแล้วโมโม อยู่ไหนอะ เดี๋ยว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  จกยาก่อน เฮ้ยอยากไปเก็บ skill จัง ตอนนี้เราได้ ท่าของอีดะมา อุ้ย จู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  มันไล่เราอยู่มันไล่เราอยู่ นี่ไงนี่ไงโดนโดนโดน โดนแล้วเราปั๊มเราปั๊มช่วยเพื่อนด้วย เพื่อนเราปั๊มให้อยู่เพื่อน แปลงร่างเป็นอีดาคุง นี่นะนี่นะ ตายยังแกตายยัง ยังไม่ตาย อุ้ย อยู่ไหนวะ นี่นะ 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 นี่แล้วฉันเตะ อุ้ยขอสวบเลือดหน่อยเนาะอุ้ย อุ้ยเพื่อน skill ให้พอดีเลย นี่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 หนีไปไหนหนีไปไหนไปหนีไปไหนแก มันชุบเพื่อนเหรอ อืม จับดักเพลิง ต้องไปช่วยเพื่อนก่อน โมโมเรามาช่วยแล้วโมโม อือ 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 โมโม โอ้ย เฮ้ย แอบก่อนแอบปั๊มก่อน ขอโทษนะโมโม เอือ
ああ。
เอือ ไม่ ไม่ ไอสุกุคุง อยากฆ่าตัวตายเลยนะแอก เอือ ใจร้ายจังเลยเนาะอิซึกุคุง